สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับ ผมลุงธัชให้โชคครับวันนี้มาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่ สิบหกธันวานะครับวันนี้ครับจะนำเสนอครับ เป็นร้อยบน เป็นวิ่งบนตัวเดียวครับตัดสองสูตร ตัดสองสูตรแล้วเดี๋ยวผมจะลองมาชนแต้มดู ถ้ามันมาครับ ไม่รู้มันจะมาร้อยหรือสิบหรือหน่วยในแต่ละตัวนะครับเพราะไม่ได้บังคับหลักในวิ่งสองตัว แล้วถ้าได้ตัวไหนลองมาตัดด้วยแต้มดูพี่น้องครับ ผมจะตัดด้วยเลขแต้มดูเนาะ มาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับ อาโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับ คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเรานะครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาครับฝากและเตือนและทีนี้มาดูดูตัวสูตรและวิธีทำกันครับ สูตรที่หนึ่งพี่น้องครับผมให้ใช้หลักสิบล่างครับ บวกสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันแล้วได้เลขวิ่งทันทีเลย หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบหกนะครับบวกห้าเป็นสิบหกนะครับ ได้สิบหกสูตรนี้ได้ให้วิ่งหกครับ มาดูสูตรที่สองครับผมไม่ใช้ร้อยบนบวกสิบที่สาม ร้อยบนคือสอง สิบที่สามคือสอง สองบวกสองได้สี่ สูตรที่สามได้ สูตรที่สองได้วิ่งสี่ ถ้าสี่หกหกสี่มาจะเป็นแต้มสิบนะครับจะเป็นแต้มศูนย์มาดูเลขแต้มพี่น้องครับเลขแต้มสองตัวบนผมให้ใช้สิบบนเลยครับสิบบนคือศูนย์ บวกไปเลยครับหกตัว นี้คือแต้ม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คือเลขแต้ม ใช้หลักสิบบน บวกรหัสศูนย์ หนึ่ง หนึ่งจะได้อยู่หกตัวศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วสูตรนี้ได้วิ่งหกวิ่งสี่ เมื่อจับคู่ชุดเป็นสี่ หก หก สี่จะได้แต้มศูนย์ แต้มศูนย์ของเราก็มีอยู่ตรงนี้ครับ ถ้ามาตัดจะได้แต้มศูนย์ และผลออกเลยครับคำนวณจากหนึ่งตุลาใช้สิบหกตุลาเก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ หกเป็นแต้มสิบจะถูกแต้มศูนย์ตัวนี้ครับ ถูกแต้มศูนย์ อ่ะถูก สี่หกครับมาดูต่อแล้วครับ สิบล่าง สิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันเลยครับสี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปด เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่งสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองผมไม่ใช้หลักร้อยบนครับ บวกสิบครั้งที่สามครับ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ร้อยบนบวกสิบที่สาม สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ได้วิ่งหนึ่งพี่น้องครับ แล้วถ้าเราจะใช้แบบนี้ ถ้ากรณีแบบนี้มาศึกษาด้วยกันมาครับมาดูแต้มก่อนครับทีนี้ แต้มผมไม่ใช้หลักสิบบน ก็คือสี่ครับ ตั้งเลยครับสี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้านี่คือแต้มสองตัวบน เราจะใช้ยังไงครับถ้าแบบนี้ ถ้าหนึ่ง มันตรงกันบังเอิญถ้ามันมาอยู่ในตัวเดียวกันเราจะไม่ถูกเราจะได้เลขวิ่ง วิ่งหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งเท่านั้นครับ แต่ถ้ากรณีมันมาชนกันแบบนี้มันอาจจะมาตัวเดียว วิธีใช้ใช้หนึ่งหนึ่งหรือถ้าหนึ่งมาวิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง ถ้ารูดหนึ่งมันก็จะ ได้สิบเอ็ดได้สิบเก้าตัว แต่ถ้าเรามาชนแต้มพี่น้องครับ ถ้าหนึ่งมาชนแต้มถ้าหนึ่งสี่เราจะได้อะไรครับ ถ้าหนึ่งสี่เราจะได้หนึ่งสาม ถ้าแต้มห้าเราจะได้หนึ่งสี่ ถ้าแต้มหกเราจะได้หนึ่งห้า แต้มเจ็ดจะได้หนึ่งหก แต้มแปดจะได้หนึ่งเจ็ด แต้มเก้าจะได้หนึ่งแปดนี่คือแต้มที่เราจะได้เท่ากับกี่หางสองสี่หกแปดสิบสิบสองหาง ถ้ามันวิ่ง ถ้ารูดก็จะได้สิบเก้าหางแต่ถ้าชนจะได้สิบเจ็ดหาง และผลออกครับเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งของเรามีหนึ่งห้าห้าหนึ่งตัวนี้ครับ มันจะต้องไปและกลับนะครับเมื่อชนเลขแต้มแล้ว งวดนี้ถูกห้าหนึ่งครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งมาต่อเลยครับ หนึ่งพฤศจิกามาใช้สิบหกครับสิบล่างครับสูตรที่หนึ่งไปเลยครับ สิบหน่วยครั้งที่หนึ่งครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์สูตรที่หนึ่งได้วิ่งศูนย์พี่น้องครับ ร้อยบนครับ สิบครั้งที่สามครับ ศูนย์ หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์อ่ะตรงกันอีกแล้วครับ ชนกันอีกแล้วพี่น้องครับ แต้มสองตัวบนหลักสิบบนคือห้าตั้งห้าครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แต้มสองตัวบน ถ้าศูนย์มาในแต้มห้า วิธีใช้เราใช้วิ่งศูนย์รูดศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ ถ้าศูนย์มาในแต้มห้าเท่ากับศูนย์ห้า ห้าศูนย์ มาในแต้มหกจะได้หกศูนย์ แต้มเจ็ดก็จะได้เจ็ดศูนย์ แต้มแปดก็จะได้แปดศูนย์ แต้มเก้าก็จะได้เก้าศูนย์ แต้มศูนย์ก็จะได้ศูนย์ศูนย์ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองหางและผลที่ออกห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ วิ่งศูนย์เราถูก วิ่งศูนย์ถูกแต้มออกเก้าศูนย์แต้มเก้าครับ ตัวที่ถูกเก้าศูนย์ตัวนี้ครับ มามาดูงวดสุดท้ายเลยดีกว่าพี่น้องครับไปเลยครับ สิบล่างคือหนึ่ง สิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกสองได้สี่สูตรที่หนึ่งได้วิ่งสี่ ร้อยบนคือเก้า สิบครั้งที่สามคือเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก แต้มครับ หลักสิบบนคือเลขเก้างวดนี้เราได้เก้า ศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่อ่ะได้ตามนี้ครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ถ้าสี่หกมา สี่หกหกสี่จะชนแต้มศูนย์ มีแต้มศูนย์ให้เห็นครับแต่จะมาหรือเปล่าอันนี้ไม่อาจที่จะบอกได้ สี่หกแล้วก็หกสี่ สองตัวนะครับสี่หกหกสี่ และก็ หก สี่ เอ็กซ์ ตามที่จริงจะต้องมีแต้มสามตัวบนด้วยนะครับพี่น้องครับถ้าหกสี่มาถ้าเราไปตัดแต้มสามตัวบน แต้มสามตัวบน เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับผมขอตัดแต้มสามตัวบนให้ มาต่อกันพี่น้องครับ <coughs> แต้มสามตัวบน งวดวันที่หนึ่งธันวานะครับอ่ะ งวดที่ผ่านมาได้หกเจ็ดแปดเข้าที่แต้มแปดนะครับ ผมใช้มากี่งวดแล้วพี่น้องครับ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวด นี้เป็นงวดที่สี่ที่เดินติดต่อกันมานะครับสำหรับ แต้มสองแต้มนี้อาเผื่อใครอยากไปคิดคำนวณย้อนดู วิธีทำร้อยที่หนึ่งบวกร้อยสิบที่สองบวกหนึ่งหนึ่งไปได้หกตัว บวกแสนหมื่นและบวกร้อยที่สี่บวกเก้าหนึ่ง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 ได้หกตัวเอาสองสูตรนี้ตัดเอาตัวที่ถูก เอาตัวที่ถูกกันไปใช้ งวดนี้พี่น้องครับ ตัดออกมาแล้วได้สองกับสาม มีสองกับสามอยู่ในสูตรนี้ตัดออกมาเหลือสองกับสามถ้า หกสี่ของเรามาในแต้มสองนะครับอ่าต่อไปจะเป็น จะเป็นตัดด้วยแต้ม สามตัวบนนะหกสี่ ถ้ามาในแต้มสองก็จะเป็น หก สี่ สอง บวกกันเป็นสิบสองถ้ามาในแต้มสาม ถ้ามาในแต้มสามก็จะเป็นหก สี่ สาม บวกกันเป็นสิบสามนี่ งวดนี้ของเราได้แค่นี้พี่น้องครับ อ่ะนี่แต้มตัดด้วยแต้มสามตัวบนนี้ตัดด้วยแต้มสองตัวบน แต้มสามตัวบนงวดนี้ตัดมาได้สองกับสามโอเคพี่น้องครับนี่คือวิ่งบนตัวเดียวตัดสองสูตรและตัดด้วยเลขแต้มได้ตามนี้ครับอ่ะเผื่อใครอยากแคปครับสามสองหนึ่งแคปครับ อ่ะ เผื่อใครสนใจลองแคปดู สามสองหนึ่งศูนย์แคปโอเคพี่น้องครับ สูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้วันนี้สวัสดีครับ